บก็นครสวรรค์บรรพตพิสัยมาครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ 4T เรื่องเดียว แต่วันนี้ที่อาจารย์โกมาเราอยากจะรู้ว่าบูสเตอร์ตั้งแต่เริ่มใช้ต้นปีนะครับร้อนจัดๆเนี่ยข้าว 2-3 แปลงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ มันมีปรากฏการณ์อะไรที่มหัศจรรย์หรือแปลกกว่าเดิมบ้างเดี๋ยวต้องมาฟังจากปากคุณตูนของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ เกสรวงวิภาคนะคะ ชาวนาอยู่อำเภอบรรพตพิสัยนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ระยะเวลาตอนนี้ก็เข้าปีที่ 7 แล้วนะคะ ต้นปี 66 ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ในตัวของบูสเตอร์นะคะ
บูสเตอร์
ซึ่งใช้คู่กันนะคะ ซึ่งปีนี้ใครๆก็รู้ว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้งมากร้อนมาก แล้วก็อุณหภูมินี่สูงขึ้นถึง 40 กว่า
40 ช่วงที่ผ่านมาต้นปีนี้คือทุกคนทราบนะครับฝนไม่ตกแล้วก็อากาศร้อนมาก
ค่ะไม่ตก ค่ะ
ชาวนาจะรู้เลยว่าข้าวมันจะไม่เข้าน้ำนม
อือฮึ
คือเม็ดมันจะลีบ
ค่ะ
หลังจากฉีดไปตาม step แล้วเนี่ยมันเกิดความมหัศจรรย์อย่างไรบ้าง
หลังจากที่ฉีดครบ 4 ครั้งนะคะ ตามที่ท่านอาจารย์แนะนำนะคะ ก็คือข้าวเราเนี่ย จากที่เราคิดว่าข้าวอ่ะจะรีบไหมเพราะร้อนจัดขนาดนี้ ปรากฏว่าข้าวแปลงนั้นน่ะค่าเฉลี่ยไร่หนึ่งอ่ะเกือบ 2 ตัน
เบอร์20
เบอร์ 20 มันแรงมาก แต่ถ้าเราอ่ะทำในช่วงอากาศที่ปกติแบบเนี้ย คู่เนี้ยจะต้องได้ผลผลิตที่
เกิน2 ตันแน่ๆ
เกินแน่ๆ หลังจากแปลงนู้นนะคะ ที่เราดำไว้เนาะ จากข้าวที่ดำไว้อะกอนึงก็ประมาณ 4-5 ต้น อันนี้คือมาตรฐานของรถดำเลย หลังจากที่เราพ่นตัวเนี้ยค่ะ 4T กับบูสเตอร์นะคะ ไป 2 ครั้ง
พ่นตามสูตรที่เราแนะนำ
ตามสูตรเลย ตอนนี้เพิ่งได้พ่นได้แค่ 2 ครั้งนะคะ ไปถอนต้นข้าวดูนะคะ ก็จาก 4-5 ต้นตอนนี้ได้ 59 ต้นอ่ะ อันนี้ 59 นี่คือรวมๆกลางๆ แต่ถ้าไอ้มันใหญ่กว่านี้มันน่าจะใหญ่กว่า
มันน่าจะมากกว่า 59
ใช่ น่าจะมากกว่าแล้วก็เท่ากับว่า 59 ต้นก็ 59 รวง
9 รวงอันนี้ยังไม่นับเมล็ดนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้นับเมล็ด ประทับใจมากค่ะ แม่เดินมาทีไรก็ โอ้โห ทำไมมันแตกกออย่างนี้ ข้าวยังไม่ถึง 2 เดือนเลย มันคุมร่องหมดแล้วนะ มันเป็นความตื่นเต้นแล้วเขาก็เชิญชวน
แสดงว่าสินค้าทั้ง 4T แล้วบูสเตอร์
บูสเตอร์
ตอบโจทย์พระแม่โพสพของคุณตูนแปลงนั้นเนี่ย7
ค่ะ
ไร่เศษเดี๋ยวรอผลผลิตดูทีว่ามันจะได้เท่าไหร่อ่ะแล้วแปลงนี้หลังจากที่เริ่มใช้เป็นไงบ้างฮะ
แปลงนี้หลังจากที่เริ่มใช้เนาะ สิ่งที่ได้เลยก็คือแต่ก่อนเนี่ย อดีตเลยอ่ะ ข้าวอีดีอีเด้งเยอะมาก เราก็ใช้แบบมาตรฐานตามสูตรเลยค่ะ
ตามสูตร
หมักด้วยอะมิโนบาว ย่อยสลาย
บาว
แค่ 2 ครั้งอะค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะมันก็ผ่านเกณฑ์นะฮะ
ถือว่าใช่ผ่านเป็นความพอใจของเราแล้ว แล้วเรื่องลดปุ๋ยเนี่ยสำคัญเลยค่ะ
ก็ลดปุ๋ยมาตั้ง7 ปีแล้วนะเรานะ
ใช่ ลดมา 7 ปีแล้ว เนี่ย โดยที่เราใช้ตัวนี้แล้วหนูยิ่งมั่นใจในตัวบูสเตอร์มากเลย
คู่นี้
คืออันนี้เพิ่งฉีดเมื่อเช้า
เพิ่งฉีดไปครั้งเดียว
ฉีดครั้งเดียว แต่แปลงนู้นน่ะ ฉีดไปแล้ว 1 ครั้ง แต่ว่ามันพิเศษกว่านั้นก็คือตอนที่หนูแช่เมล็ดอะ แช่ในสระเนาะ เราเอาเมล็ดขึ้นมา แล้วก็ใช้ในตัวบูสเตอร์
บูสเตอร์
5 ซีซี แล้วก็ตัว 4T 1 ช้อนผสมน้ำ 20 ลิตร
4T 1 ช้อน
แล้วก็ราดไปกระสอบละ 3 ขัน ปรากฏว่าหน่อข้าวเราอะยาวมหัศจรรย์เลย
แตกมาดี
แตกมาดีแล้วก็ยาวไว แล้วก็ดูสิคะ เขาเขียวเขียวอยู่อย่างนั้นเลยเขียวกว่าเพื่อนเลย
เขียวกับเพื่อนเลย
คือโดยปกติอะถ้าเราหว่านปุ๋ยไปเนี่ย ถ้าเราฉีดตัวอื่นหรืออะไรธรรมดาเนี่ยนะ มันจะมีบ้างใบแมลงที่มากัดกินใบข้าวค่ะใบขาวใบอะไรม
มันจะกัดกินเเจอปัญหาใบแหว่งเจอีปัญหาเรื่องเชื้อรามีใบจุดใบขีด
ค่ะ แต่พอใช้บูสเตอร์ไม่มีให้เห็นแล้วแปลงทดลองที่ผ่านมาก็ไม่อยากจะคุยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้เคมี
ใช้บูสเตอร์
ไม่ได้ใช้เคมี
ไม่ได้ใช้เคมีเลยแม้แต่นิดเดียว
เป็นแปลงที่ใช้
บูสเตอร์กับ 4T
บูสเตอร์ 4T อันนี้ตลอดฤดูกาลเลยนะครับตัวบูสเตอร์จะกระตุ้นให้พืชแข็งแรงขึ้นเมื่อพืชแข็งแรงขึ้นการเข้าทำลายของโรคและแมลงมันจะลดลงไปโดยปริยายฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับน้องตูนครับ
ค่ะ ค่ะ อยากจะฝากว่าเกษตรกรเนี่ยทำนาเนี่ย ก็ได้ถูกตาหน้ามาบ่อยๆเนาะว่า ชาวนาไม่มีทางรวยได้แต่เกสรก็ทำให้รู้ว่าชาวนาสามารถรวยได้เพราะว่าถ้าเราคิดเปลี่ยนแค่เราคิดเปลี่ยนเราเอาผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆที่มันเหมาะสมแล้วเราจะรู้เองว่ามันเปลี่ยนได้ยังไงแล้วก็ทำได้จริงก็อยากให้ทดลองเปลี่ยนกันค่ะตั้งแต่ที่เกสรเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องใช้มาให้ตัวเองได้พิสูจน์7 ปีแล้วค่ะ ก็ใช้ตัวนี้มาตลอด
ก็ยังคงยึดเหนี่ยวยึดมั่นในตัวแบรนด์สินค้าตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4T อยู่เหมือนเดิม
4T ค่ะแล้วยิ่งมีบูสเตอร์มาบูสด้วยยิ่งทำให้เรารู้ว่าแก่งคูณ4เนี่ย
นะครับ จริงๆ
จริงๆค่ะ
ความมั่นใจเพิ่มขึ้น4เท่า
เพิ่มขึ้นค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแปลงนู้นกันนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับขอบคุณน้องตูนกับน้องเกสรของเราอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมท่านนี้นะครับสวัสดีครับ
รวยแน่นอน ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ